ครับมาดูปลูกผักหวานป่านะครับ คือปลูกปลูกผิวดินนะครับ ไม่ไม่ไม่ลงไปลึกนะครับ ไม่ลงไปลึก ห้าต้น ปลูกแนวแนวนี้นะครับปลูกมา คือมันมีร่มนะครับ ตอนนี้ประมาณ จะห้าโมงจะเที่ยงแล้วนะมันยังมีร่มอยู่ ร่มก็ นี่ครับดูดูลักษณะร่มนะครับ จะห้าโมงจะเที่ยงแล้วนะ มันมีร่มอยู่ แล้วก็ตกบ่ายๆมามันจะมี บ้านด้วยนะครับร่มเป็นบ้านด้วย ชอบแบบนี้นะครับ น้ำไม่ท่วมขัง ลักษณะการปลูกคือลงไม่ลึกนะครับ เห็นไหมอยู่ผิวดินเลือกบริเวณที่น้ำไม่ท่วมขังนะครับเนี่ย แล้วก็ทำไม่ให้น้ำท่วมขังนะครับ หาต้นนะครับ บอก คนที่อยู่ทางไกลบอกทำให้ตรงๆผมก็พยายามให้ตรงนะครับ แต่มันไม่ตรงไหม <laughs> มีต้นหนึ่งบอกออกจากเพื่อนไอ้พวกนี้ตรงอยู่ สี่ต้นตรงอยู่ มีต้นเดียวก็ไม่ยอมไปกับเพื่อนทั้งแต่ไม่ถูกกับเพื่อน ครับ ก็รอดูครับติดตามห้าต้นมันจะเหลือสักเท่าไหร่เพราะว่ามันมีมีตรงน้ำที่จะขังอยู่ต้นต้นสุดท้ายนะต้นนั้น ดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับผักหวานป่ายอดเหลืองครับ